นานมาแล้ว มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อแจ็ค เขาอาศัยอยู่กับแม่ที่ยากจน วันหนึ่งแม่ให้แจ็คนำวัวไปขาย แต่แจ็คกลับนำถั่ววิเศษกลับมาแทน แม่โมโหมากโยนถั่วทิ้งออกนอกหน้าต่าง เช้าวันต่อมา ต้นถั่วมหัศจรรย์สูงเสียดฟ้าก็งอกขึ้นมา ต้นถั่วต้นนี้ไม่เหมือนต้นไม้ทั่วไป มันมีชีวิตชีวาและดูเหมือนจะเป็นเพื่อนของแจ็ค แจ็คตัดสินใจปีนขึ้นไปบนต้นถั่ววิเศษ เพื่อนต้นถั่วช่วยนำทางให้แจ็คปีนขึ้นไปอย่างปลอดภัย แจ็คปีนไปจนถึงก้อนเมฆและพบปราสาทขนาดใหญ่ ที่นั่นมียักษ์ตัวใหญ่กับภรรยาของเขาซ่อนอยู่ ภรรยายักษ์ใจดีมาก เธอเห็นแจ็คตัวเล็กๆ ก็สงสาร และให้ความช่วยเหลือ เล่าเรื่องราวของยักษ์ที่ชอบรังแกชาวบ้าน แจ็คได้รู้ว่ายักษ์ได้ขโมยของสำคัญของหมู่บ้านไป แจ็คจึงคิดแผนที่จะนำของเหล่านั้นกลับคืนมา เพื่อช่วยเหลือทุกคนในหมู่บ้าน ด้วยความช่วยเหลือจากภรรยายักษ์และเพื่อนต้นถั่ววิเศษที่รออยู่ข้างล่างคอยส่งสัญญาณ แจ็คสามารถหลบหนียักษ์ใจร้ายลงมาได้สำเร็จ ก่อนลงมา แจ็คไม่ลืมที่จะหยิบสิ่งของที่ยักษ์ขโมยไปกลับคืนมา เมื่อแจ็คปีนกลับลงมาถึงพื้น เขาก็รีบนำของสำคัญไปคืนให้ชาวบ้าน ทุกคนในหมู่บ้านดีใจมาก และขอบคุณแจ็คที่กล้าหาญและยอมเสี่ยงอันตรายเพื่อพวกเขา แจ็คและแม่ไม่ต้องยากจนอีกต่อไป ส่วนต้นถั่ววิเศษยังคงอยู่เป็นเพื่อนที่ดีของแจ็ค คอยให้ร่มเงา และเป็นเครื่องเตือนใจถึงมิตรภาพที่คาดไม่ถึง และความกล้าหาญที่อยู่ในตัวของทุกคน